กระซิบบอกเล่าสวัสดีค่ะ มาชมรถกระบะราคาหลักหมื่นแบบสวยหน้าเดิมด้วยนะคะ ถึงสีจะไม่สวยค่ะ แต่ก็ยังใช้งานเข้าไร่เข้าสวนกันได้นะคะ บรรทุกได้ค่ะวิ่งได้สบายค่ะ เครื่อง สองจุดห้า รถกระบะมือสองปี ศูนย์หก ค่ะ รถ Nissan Frontier นะคะทุกท่าน เครื่อง สองจุดห้า ค่ะ รถกระบะแคปมือสองปี ศูนย์หก นะคะ ภายในตามรูปเลยค่ะ เป็นรถเกียร์ธรรมดานะคะ เน้นใช้งานค่ะ ไม่ว่าจะไปบรรทุก ไปเข้าไร่ เข้าสวน ขนของใช้งานกันได้ค่ะ ราคาคันนี้ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ราคาตามสภาพนะคะ สนใจโทรคุยและนัดดูรถกันก่อนค่ะ ติดต่อนัดหมายล่วงหน้าตามเบอร์โทรใต้คลิป ถ้ารถขายแล้วสามารถคอมเมนต์แจ้งแอดได้นะคะ จะได้ปิดการขายให้ สำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารจากทางช่องของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ